สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ผมจะมาถ่ายบรรยากาศผักสวนครัวในประเทศอิสราเอลให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เป็นผักสวนครัวที่ผมและก็หมู่ผมอีกคนหนึ่งได้ปลูกไว้นะครับ ใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณ 3 ถึง 4 เดือนนะครับ ผลที่ออกมาก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผักที่ผมได้ปลูกไว้นี่ก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่นะครับ ปลูกเอาไว้อยู่ไว้กินนะครับ เพราะว่าของพวกนี้มันขาดบ่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ในการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นประจำนะครับ บักพริกนะครับ กะเพรานะครับ ต่างๆ เราต้องมีนะครับ ผมและก็หมู่ผมนะครับ ได้ปลูกไว้หลายอย่างอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรานะครับ กะเพรานี่ให้คนใหม่ที่เขามานะครับ ฝากให้เขาซื้อเม็ดผักมาให้นะครับ ก็เลยได้เอามาปลูก ผักชีลาวก็มีนะครับผม บักถั่ว ถั่วฝักยาวนะครับ ปลูกไว้นะครับ พอได้กิน พอได้อยู่นะครับ งามๆ เลยครับ <laughs> ได้น้ำดี ได้ปุ๋ยดีนะครับ ต่อไปผมจะพาไปเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นบักถั่วอีกนะครับ บ่โดนก็จะได้ตำบักถั่วแล้วครับ พี่น้องครับ ต่อไปจะพาไปเบิ่งนี่นะครับ ผักชีลาวนะครับ ผักชีลาว แปลงหม่องนี้ก็จะเป็นกะเพรานะครับผม แปลงนี้จะเป็นกะเพรา ต้นหอมนะครับ ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินนะครับ ซุมของอ้ายๆเขาเจ้ารุ่นก่อนก่อนนะครับ ที่เขามาอยู่ก่อนเขาก็ ปลูกไว้อีกแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้ผมหัวแต่มาปลูกใหม่แปลงบุกเบิกนะครับ ผักนี่จะเป็นผักแพวนะครับ ผักแพวครับผม งามๆเลยครับผักแพวครับ ได้ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้งัวเข้าไปนะครับ <laughs> ผักนางเลิศครับผมผักนางเลิศครับ มีรวมกัน 2-3 ต้นนะครับ เกิดยากยากนะครับนี่ เพาะไว้ประมาณ4 เดือนนะครับ ได้ส่ำนี้ ต่อไปนะครับ หมากพริกคือเก่านะครับดกแรงครับหมากพริกครับ หมากพริกนะครับหมากพริกหยวกก็มีนะครับผม ปลูกเองกับมือเลยครับบักพริกหยวกดกนะครับ <laughs> ดกดกเลยครับกินก็บ่ทันนะครับผมได้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องแคมป์อื่นนะครับ เก็บไปฝากคนไทยนำกันนะครับ ดกดกเลยครับเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ระหว่างร่องนี่ก็ปลูกบักพริกแซมเข้าไปนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันมีจำกัดนะครับก็ปลูกบักพริกแซมเข้าไป หลายต้นอยู่ครับ ต่อไปนะครับผมจะพาไปเบิ่ง มะระนะครับมะระขี้นกนะครับ ต้นมะระนี่ไปขอมาจากแคมป์อื่นนะครับผม ไปขอมาจากแคมป์อื่น ไปขอต้นมันมาเรามาปลูก ได้กินหมากแล้วครับ กินกับแจ่วกินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บครับ งามงามเลยครับดกดกครับมะระครับ อันนี้จะเป็นแมงลักนะครับแมงลักก็ดกดกครับงามงามนะครับ บักแข้งก็งามงามนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งเอาครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่อิสราเอลก็มีกินคือกันนะครับ บักแข้งครับ <laughs> กำลังออกหมากครับ ออกหน่วยครับ หลายครับ เต็มต้นเลยครับ ปลูกพร้อมกันเบิดนะครับ นี่ประมาณ 4 เดือนนะครับ ตั้งแต่ต้นน้อยๆ นะครับผม นี่นะครับ มีนำกันสองต้นครับ ตะไคร้ก็มีนะครับผม ข่านี่ก็ไปขอมาจากพี่ๆ แคมป์อื่นนะครับ ไปขอแบ่งเขามานะครับ มาปลูกไว้นะครับ เพื่อให้รุ่นต่อๆ ไปหรือคนใหม่ๆ เข้ามา เขาสิได้พอได้กิน บ่ต้องได้ซื้อเอานะครับ อันนี้ก็ต้นยี่หร่าเนาะ ยี่หร่า เอาไว้ใส่ผัดใส่อ่อมนะครับ มะเขือ ต้นบักพริกขี้หนูครับนี่ ต้นกะเพรานะครับ อันนี้เป็นหมากอึนะครับ หลายแฮงครับ หมากอึครับ จนบ่มีหม่องไปนะครับ <laughs> จนบ่มีหม่องเลื้อยไปนะครับ ต้นบักหุ่งก็มีนำกันอยู่สองสามต้นนะครับ ขึ้นแล้วครับ โซนทางนี้ก็จะเป็นมะเขือคือเก่านะครับ ปลูกมะเขือ ปลูกกะเพรา ปลูกยี่หร่าแซมกันเข้าไปเนาะครับ ญ้อนว่าพื้นที่มันมีจำกัด งามๆ เลยครับ พ่อแม่พี่น้องครับ โซนนี้จะเป็นยี่หร่ากับกะเพรานะครับ ปลูกแซมกันนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดไว้ เอาไว้ให้บักฟักขึ้นเนาะครับ บักฟักก็ปลูกคือกันนะครับ นี่ครับ กำลังเลื้อยขึ้นแล้วครับ กะเพรา กะเพรา ยี่หร่า ปลูกสลับกันนะครับ คนละแถว ผักอยู่นี่งามนะครับผม เพราะว่าผมกับหมู่ผมนี่ได้เดินสายยางเอานะครับ เอาสายยางมาเดินเอา ผักขานี่ก็ไปตัดมาจากสวนอีกสวนหนึ่งนะครับ มาเสียบไว้เกิดแล้วครับ ตะไคร้นะครับผม งามๆเลยครับ ปลูกไว้หลายกออยู่ครับ ตะไคร้นะครับ ขาดบ่ได้คือกันนะครับ ตะไคร้ บ่อึดผักกินนะครับผม คันว่าเราใส่ใจแล้วก็ดูแลผักนะครับ มะแข้งก็ดกดกนะครับผม กินบ่ทันดอกครับ <laughs> คนไทยอยู่นำกันนำแคมป์ผม นำที่พักผมนี่อยู่นำกัน 12 คนนะครับ ทั้งเบิดนะครับ ครับผม สำหรับภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากที่ว่าเป็นป่ารกๆนะครับ เป็นป่ารกๆนะครับ ผมกับหมู่ผมก็เปลี่ยนให้เป็นผักสวนครัวนะครับ นี่นะครับผม ตอนแรกมันรกกว่านี้อีกนะครับ รกแบบรกกว่านี้หลายเท่าเลยละครับ ผมกับหมู่ผมก็ได้ขออนุญาตเขา ทางคนบ้านเขานะครับ เขาบอกว่าโอเค จัดเลยนะครับ ผมกับหมู่ผมก็ลงมือเฮ็ดเลยนะครับ ปลูกเลยครับผม ภาพที่เห็นมาก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศผักสวนครัวในประเทศอิสราเอลนะครับ ถ้าเราขยันนะครับ ขยันปลูก ขยันหามาไว้ปลูกกินนะครับ มันก็ลดค่าใช้จ่ายเราไปได้หลายนะครับ ลดค่าใช้จ่ายเราไปได้หลายนะครับผม จากที่เราซื้อ 100 จั่งซี้ เราก็อาจจะซื้อ 50 จั่งซี้นะครับ ลดไปได้หลาย ถึงเราสิได้เงินเดือนน้อยนะครับ คันว่าเราบ่กิน บ่เที่ยว บ่เล่น ประหยัดเอา เราก็มีเก็บหลายคือกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ